อันนี้ยังไม่ได้ช็อตที่ mark ไว้
ปกติเบลล่าพักอยู่ที่
แล้วมันมี
พักบ้านพักอยู่ที่
อืม เงินที่เป็นก้อนๆ
ปิดกล้อง
แล้วไม่เอามาวางอ่ะ
ไปจะ แสดงภาพมาถ่าย
เออเงินที่เป็นชิ้นๆอยู่
ไม่ก็ติดตามดูอยู่พูดตรงๆก็หลายๆคนก็
เงินเป็นล้านๆอยู่
แล้วแต่ก็ดูอยู่
เอามาแล้วทำไมไม่ด่วน
คนที่จะมาร่วมมืออะไรกันก็ดีใจว่าอนุโมทนา เออ คอยดูติดตามดู ก็หลายๆเรื่อง
ใช่
ที่แสดงหรือโฆษณาอะไรกันก็ติดตาม
ไม่ แบบเลี้ยวข่าว น้องแบบแป๊บนึงค่ะเงินยังเดินมาไม่ถึง
ป้าพลอยก่อนไหม
งั้นเอาไปตรงนี้ก่อนก็ได้เอาไปยืนภาพนิ่งธรรมดาก่อนก็ได้ยืน จริงๆจะให้ถือพัน ถ่ายไป ไม่เป็นไรหรอก น่ารักไหมมีมองด้วยนะ มีชะนี
ให้ยืนตรงไหนยืนข้างๆยืนข้างๆ
ลำบาก จริงๆเดี๋ยวจะรอจะมีพาน
ได้อ่ะอันนี้ก็นะเดี๋ยวกล้องนี้นะหนึ่งสอง
แล้วขอกล้องนี้นะ ตรงนี้กันเลย
ก็คือเดี๋ยวพอพิธีเริ่มนะครับช่างภาพก็อยู่ตรงท้ายก็อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงท้ายประตูตรงนี้เพราะเบลจะนั่งตรงนี้ โอเคเดี๋ยวรอพิธีเริ่ม พลอยถ่ายไหม
โอเค ถ่ายก็ได้
ระหว่างรอถ่ายคู่ไปเลยพี่พลอย
อ่ะน้องเบลยืนตรงกลางเอา
ไม่คนละฝั่งนี้ไหมซ้ายขวาเออนั่นแหละ
นี่จำลอง เบลก็ถือของตัวเอง อะไรก็เกิดขึ้นได้ มีอะไรไรบ้างเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ต่ำๆนิดนึงครับบังหน้า เข้ากลางใช่ใช่ใช่
อาคารมาแล้วเงินมาแล้ว พอแล้วพอแล้ว ใช้กิมมิค
ยืนเลยชี้เลย เออยืนเลย
กิมมิคดีไหม ใช่เริ่มเลย
ที่อยู่ต่อ นะที่อยู่ต่อตรงนี้วะ
อ่ะไม่เป็น
เราอยู่นี่ ว่าไง
เอาที่ไหนอ่ะ
ไปได้ไหมเนี่ยพี่พลอย
นี่เหรอ นี่เหรอ
ต้องอยู่ตั้ง
ดูหน้าน้อง
นี่เนาะ
เออ
โอเคคำเดียวเลย
พูด
ใช่
โอเคกล้องนี้ครับ
เพราะว่าเป็น partner
หนึ่งสองสาม โอเคครับหนึ่งสองสามกล้องอื่นเลยของที่ด้านข้าง
ตีตรงกลางแล้วเนาะ
ได้ครับ ฝั่งนี้
เอาเลยพี่
ฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วย
ผมอยู่นะพี่
ได้ครับ
โอเคนะคะ
ขอกล้องนี้ทีครับ ขอกล้องนี้ทีขอเต็มตัว ไม่เป็นไร
เรียบร้อยค่ะงั้นเชิญทุกที่ตั้งแล้วเดี๋ยวเราเริ่มพิธีเลย ท่านแล้วรอยหาวัดมา
ยังยังยังกูยังไม่ได้ถ่าย เบลกล้องเหลืองตรงนี้นะเบล
เห็นเก้าอี้ชมพูหรือเปล่า
เห็นนิดนึงเดี๋ยวไปเปิด
เดี๋ยวไปขอให้
วิชมพูคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันเดี๋ยวมันดูไม่สวยดูมันไม่งาม
เดี๋ยวกล้อง
โอเคนะพอเอาพวงมาลัยค่ะเอาให้เห็นยอดข้างหลังนะคะทุกคน
ถือได้ชำนาญ
ใช่นั่นแหละ
สวยมาก อยากให้
ใครจีบพี่พลอยเข้าไหม
โอเคไม่ฉันไม่อยากเข้าแบบที่มีพวกเธอเธอมุกไปอีกมุมหนึ่งก่อนเลย
ไม่เธอมุมนี้สิ
พี่เก๋อะ
ฉันจะเอาตากล้องฉัน
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
ได้ป่ะพี่นัทพี่จอได้ป่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวขอพี่พลอยเข้านะพี่พลอยเข้ามา
แป๊บนึงค่ะเบลกล้องนี้
เอามาเถอะ
พี่พลอยเข้ามาเร็ว
แหมออกโปสเตอร์ขนาดนั้นเราเข้าได้มา
เบลเบลรูปนึง
อุ้ยมันเห็นเก้าอี้ชมพูข้างหลังอ่ะ
ไม่เป็นไรบางนี่บางไม่คุณดูเลย
บางอันนี้บางอยู่
กล้องเรามันดี
เอามือออกให้หน่อยนะ
อีกรูปนะคะน้องเบล
เบลขอกล้องพี่ค่ะหนึ่งสองสาม
มึงก็ iPhone 15เหมือนกูป่ะ
หนึ่งสองสามไม่ใจเย็นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสวยงาม
ขอด้วยขอด้วยอ่ะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
นี้ไม่ดีกว่า
ค่ะ
พี่เบลพี่เบลหนึ่งรูปนะ เบลกล้องเหลืองตรงนี้ด้วยจ้า
พี่เบลกล้องนี้หน่อยนะครับ
เบลเบลกล้องเหลืองตรงนี้ด้วยนะเบล
อ่ะเบลสายตาสายตาเพราะทุกคนต้องมาขอรูปคุณแน่ อีกรูปนึงนะคะอีกรูปนึงค่ะสวยสวย
เบลเบลขอกล้องเหลืองตรงนี้หน่อยจ้าหนึ่งสองสาม
อ่ะได้แล้วได้แล้วค่ะอ่ะได้ค่ะรูปสวยแล้วรูปสวย
พี่พลอยเข้ามาพี่พลอยเข้ามา มาเอากล้องไหน
จะได้เนียนกัน
ได้
หนูไม่ได้
ครับหนึ่งสองสาม
โปสเตอร์ด้วยนะคะค่าโปสเตอร์
ครับอีกทีหนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวเปิดเน็ตโปสเตอร์ให้
ไวรัลอยู่ถ้าโปสเตอร์
ถ้าโปสเตอร์
ถ้าโปสเตอร์ค่ะ
ไม่ต้อง
กันในโปสเตอร์
โอเคเต็มตัวก่อนนะครับหนึ่งสองสาม
ขออย่าเล่น
จริง ตาม
มือไว้นะ
สวย
ขึ้นตัวขึ้นตัวครับสวยครับหนึ่งสอง
พี่เบนเรียกยังเห็นเนื้อเหือทองใช่ป่ะ
พี่พลอยพี่เบลเสื้อกล้องสี
โอเคค่ะ
ได้อยู่เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งขอเชิญหน้า โอเค ต้องช่วยไหมไม่ต้องได้เนาะตรงกลางเนาะ โอเค อาร์ต อาร์ต
เข้าค่ะเข้าค่ะ สั้นเข่านะคะ
พับเพียบดิชันเข่าเหรอ
เขาเพียบสุดว่ะ
ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ มันดีหรือยัง
กลางเลยครับน้องเบล
ก็ได้แหละอู้งดงาม
เบลขอกล้องนี้ด้วยจ้าเบล
ที่อย่างเงี้ย
เบลกล้องนี้ด้วยนะคะ
เบลพี่ขอสายตาด้วย
มองตาบนหัวพี่ตีหน่อยค่ะ
ภาพนี้นะคะไฮไลท์อยู่ที่ พระไตรแล้วก็ พระบรมสังฆราชพระสังฆราชนะคะ
น้องเบลกล้องนี้อีกทีนะคะ
พูดไม่ถูกอะค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุ
ก็คือเน้นที่ผ้าไตรกับพระธาตุค่ะ ผ้าไตรและผ้า
เบลขอกันคนละหน่อยนะสวยนะ
เบลกล้องนี้ครับ
นะคะ
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ไม่ถูก
โอเคครับ
ไม่ถนัดนั่ง